ลาวน้อยใจ คนไทยไม่มาเที่ยวประเทศลาว คุณครูสอนนักเรียนในลาว บอกว่าอยู่ประเทศลาว มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี แต่ไม่มีอันจะกิน แต่ตัดสินใจมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทย มีอนาคต ครับ ทักทายสบายดี ลาวนำไทยแน่ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่หม่องสู่บ่อนนะครับผม มื้อนี้ก็ขอมาเว้าลาวแหน่เด้อพี่น้องเนาะ เว้าไทยหลายบางเทื่อก็เจ็บกกลิ้นแหมพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เอ้า พี่น้องเข้าประเด็นเลยนะครับผม บ่อยากซักซ้าเสียเวลานะครับ พี่น้องก็ตั้งตารอคอยนะครับผม ณ เวลานี้นะครับที่บ่าวหนึ่ง หรือว่าแอดมินช่องวันว่างๆ บ่าวลาว บันทึกวิดีโอในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับพี่น้อง จะเอาลงมื้ออื่นนะครับ หรือว่าพรุ่งนี้นะครับ ประมาณช่วงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากติดตามรับชมนะครับผม เรื่องราวที่จะมาเล่ามื้อนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คนลาวน้อยใจว่าซั่นเนาะพี่น้อง คนลาวแม่ค้าชาวขายน้อยใจที่นักท่องเที่ยวไทยบ่มาเที่ยวประเทศลาว หรือว่าปฏิเสธประเทศลาวนะครับ ในช่วงนี้เนาะ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นก็คือ มีหนุ่มลาวนะครับผม นะครับเนาะ หนุ่มลาวแล้วก็มีผู้ใหญ่นะครับ หลายๆ คนแหละพี่น้องที่ออกมาอัดคลิปวิดีโอนะครับ แต่ประเด็นที่บ่าวหนึ่งจะเว้าก็คือ มีหนุ่มลาวนะครับคนหนึ่งเนาะที่ออกมาเว้า บอกว่าเงินไทยแข็งค่า เงินไทยแข็งค่าแบบเฮ็ดให้เงินลาวนี่อ่อนโต แต่บ่าวหนึ่งอยากบอกว่าหนุ่มลาวคนนี้ลืมไปหรือบ่ เงินประเทศไทยบ่ได้แข็งค่าหรือว่าบ่ได้ขึ้นราคา เงินไทยก็แบงก์ร้อยก็ยังร้อยคือเก่า แบงก์พันก็ยังพันคือเก่า เฮาต้องยอมรับในความเป็นจริงนะครับ ปีนี้ยุคนี้มันยุคใดแล้วนะครับ ยุคที่ทันสมัย เฮาต้องยอมรับในความเป็นจริงก็คือเงินลาวเฮานี่อ่อนค่าเอง หรือว่าเงินกีบนี่อ่อนค่าเองนะพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวกับเงินไทย บ่ได้เกี่ยวกับเงินบาท หรือว่าเงินยูโร หรือว่าเงินดอลลาร์นะครับ มันอยู่ที่เงินประเทศเฮาเอง อยู่ที่เงินกีบเองที่มันอ่อนค่าโตลงไปนับมื้อเนาะ ถือว่าหนุ่มลาวคนนี้ข้อยบ่รู้ว่าลาวออกมาทำคลิปแบบนี้ เพื่ออิหยังนะพี่น้อง ที่บอกว่าเงินไทยแข็งค่าก็ไม่ต้องใช้ ใช้เงินกีบแทน เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องเนาะ อันนี้ก็อธิบายนะครับ แล้วก็มีสาวครูคนหนึ่งที่สอนนักเรียนล่ะพี่น้อง ครูลาวเฮานี่ล่ะ เพิ่นได้โพสต์แคปชั่นนะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนั่นได้ตัดสินใจมาทำงานอยู่ประเทศไทย เพิ่นก็เลยโพสต์แคปชั่นออกไปว่า เป็นครูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่บ่มีอนาคต สาวครูคนนี้ก็เลยได้ตัดสินใจได้มาเป็นแม่บ้านอยู่ในประเทศไทย มีเงินเดือนหลักหมื่นกว่าบาท เพิ่นก็เลยโพสต์ไปว่า ถึงแม้ฉันจะมาเป็นลูกจ้างเป็นแม่บ้าน แต่ฉันก็มีกินมีใช้และจะมีอนาคต เพิ่นก็ว่าจั่งซี้พี่น้อง ก็เฮ็ดให้คนลาวบางกลุ่มบ่พอใจพี่น้อง ทัวร์ลงเป็นอย่างใหญ่เลยล่ะเนาะ ทัวร์ไปลงลาว ทัวร์ไปลงสาวครูคนนั้นพี่น้อง บอกว่าลืมชาติแหน่ ลืมเกียรติศักดิ์ศรีตัวเองแหน่ ลืมคำว่าเป็นครูแหน่ กว่าจะได้เป็นครูมากะเรียนมาตั้งแต่ใด เพิ่นว่า ข้อยอยากบอกว่าการที่เฮาเรียนมา แต่ถ้ามันมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่ถ้ามันบ่มีกินเนี่ย คนเฮาเขาก็ตัดสินใจเด้พี่น้อง ต้องไปหาอาชีพที่มันมั่นคง อาชีพที่มันมีอยู่มีกิน ถูกบ่พี่น้อง แล้วก็คนลาวที่ออกมาเว้าในวิดีโอหลายๆ สิ่งที่มันมีวิดีโอหรือว่ายูทูบเบอร์ไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าชาวขาย บอกว่าช่วงนี้เป็นจั่งใด เศรษฐกิจช่วงนี้ลาวเฮา เพิ่นก็เว้า หลายคนก็คือกันพี่น้อง บอกว่าเศรษฐกิจช่วงนี้สู้บ่ไหว หนึ่งมาเงินเฟ้อ เงินเฮาอ่อนค่า ไปซื้อเครื่องมาขายบ่ได้กำไรพี่น้อง เพราะว่าซื้อมื้อนี้มื้ออื่นมันก็อ่อนค่าลงไปอีก เฮ็ดให้เฮานี่เอากำไรนี่มาซื้อเครื่องเพิ่มไปอีกพี่น้อง นั่นล่ะคือความหมายที่เงินลาวเฮาอ่อนค่า บางคนยังบ่เข้าใจเด้พี่น้อง มากล่าวหาว่าเงินบาทประเทศไทยนี่แข็งโตอ่อน แบบว่ามีค่านะพี่น้อง แข็งโตว่าซั้น ข้อยอยากบอกเลยว่าเงินบาทมีค่าสำหรับคนลาว 90% ณ ตอนนี้นะ เพราะว่าประเทศเฮาในช่วงนี้ก็ถือว่าขั้นวิกฤตนะครับผมเนาะ ขั้นวิกฤตนะ แต่ว่าคือบ่าวหนึ่งได้นำเสนอไปล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ได้เกิดขึ้นในเรื่องราวในอดีตมาแล้วเนาะว่าประเทศไทยเจอมา ประเทศเฮาได้ปฏิเสธ บัดนี้เฮ็ดให้ประเทศเฮานี่อยู่กับประเทศอ้อมข้างเนี่ย สิมีผู้ใดซ่อยเฮาได้ ณ ตอนนี้เนาะ นอกจากเฮาซ่อยตนเองพี่น้อง เงินที่พี่น้องแรงงานมาขายแรงงานอยู่ประเทศไทยส่งไปแต่ละเดือนนี่ ข้อยก็คิดว่าหลายร้อยล้านเด้พี่น้อง ต่อเดือนนะ ต่อเดือนนี่ มันก็สิบ่เฮ็ดให้เศรษฐกิจเฮานี่หมุนเวียนแหน่บ่พี่น้อง แม่นบ่ แต่ก็ได้ยินข่าว ข่าวโลกโซเชียลล่ะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเว้าว่ามีบางกลุ่มที่ขนเงินออกจากประเทศลาวไปฝากอยู่นอกประเทศ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง มันอาจจะแม่นความจริงหรือบ่แม่นความจริง อันนี้เฮาบ่รู้นะครับเนาะ อันนี้ผมก็บ่รู้นำ แต่ผมก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆ จากโลกโซเชียลหั้นล่ะพี่น้องว่าได้มีคนในประเทศเฮานี่ล่ะ ขนเงินออก เงินตราออกจากประเทศลาวไปฝากอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าย้านประเทศเฮานี่ไปบ่รอด จอดบ่ถึง เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นย้านว่าซั่นซะ ฉะนั้นก็เลยได้ขนเงินนี่ไปฝากต่างประเทศไว้ก่อนเพิ่นว่า อันนี้เฮาก็บ่จักหลายสิว่าพี่น้อง คันว่ามันฮอดมื้อนั้นอีหลี ก็ทำใจนะ เพราะว่ามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้อยู่แล้ว ถูกบ่พี่น้อง ส่วนตัวข้อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง ก็ได้แต่ทำใจแล้วก็มาทำงานอยู่ประเทศไทยหาเงินนะครับ เฮาก็ทำใจอย่างเดียวพี่น้อง แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับ ผู้หนึ่งมาบอกข้อยว่า เว้าว่าข้อยบ่ฮักประเทศตัวเอง ย้องยอแต่ประเทศไทย ยอแต่ประเทศไทย ชมแต่ประเทศไทย ประเทศตัวเองเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ เฮาบ่ได้ย้องบ่ได้หยัง ข้อยยังเว้าเสนอไปว่า ข้อยยังเว้าเสมอไปพี่น้อง เสนอเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง ไทยเป็นแบบนี้แบบนี้ ลาวเฮาเป็นแบบนี้แบบนี้ ข้อยย้องยอบ่อนใด ข้อยยังบอกเสมอว่าอันใดที่ดีเฮาก็ว่าดี อันใดที่บ่ดีเฮาก็ว่าบ่ดี แต่ ณ ปัจจุบันเนี่ยเฮาต้องเปิดโลกกว้างๆ เปิดหูเปิดตา เห็นนำกัน ถูกบ่พี่น้อง ว่ายุคนี้ยุคสมัยใด ปีใดแล้วพี่น้อง โลกโซเชียลเขาสนั่นพรั่นพรื้นแตกบึ้ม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  เจ้าก็เห็นอยู่นะครับ เจ้าสิหลับหูหลับตา มันก็บ่แม่น ค่าครองชีพเฮานี่อยู่ในระดับใดนะครับ เปรียบเทียบสำหรับอาเซียนนี่ ค่าครองชีพเฮานี่แพงกว่าหมู่เด้พี่น้อง ใน ณ ปัจจุบันนี่นะ ถูกบ่พี่น้อง ฉะนั้นแล้วเนี่ย อยากให้เปิดหูเปิดตา เปิดอก คุยกันพี่น้อง อย่าสู่แบบอันใดก็คือพี่น้องเพิ่นเว้าหั้นล่ะพี่น้อง อันใดก็จะว่ามีแต่ชมเชย ชมเชยมันก็บ่แม่น ถูกบ่พี่น้อง อันใดที่เฮาบ่ควรจะชมเชย เฮาก็บ่ชมเชยเด้พี่น้อง คือข้อยนี่ก็ได้ ถูกบ่ เพิ่นว่าอยู่ให้เป็นเด้อว่า ให้ชมเชยอย่างเดียว โอ้ย ผู้ใดสิชมก็ชมแหล้วในช่วงวิกฤตแบบนี้นี่ โตข้อยเองก็สิเอาโตบ่รอดแล้ว ถืกบ่พี่น้อง เฮาสิชมไปฮอดมื้อตายมันก็บ่แม่นล่ะพี่น้อง ถืกบ่ อันนี้เฮาเว้าตรงๆ ตรงไปตรงมาเด้พี่น้อง ฉะนั้นแล้วเฮานี่ ที่อยู่ในช่วงที่แบบว่า โตเองก็สิเอาโตบ่รอดอยู่แล้ว ก็ยังสิไปชมเชยคนอื่นอยู่ก็บ่แม่นพี่น้อง ถืกบ่ แต่ที่เฮาเว้าเกี่ยวกับประเทศไทยประเทศลาว ในช่วงที่ประเทศเขาในช่วงนี้มันก็อย่างน้อยมันก็ดีกว่าประเทศเฮา คันเปรียบเทียบใส่หั้นนะ ถึงข้อยบ่อยากเปรียบเทียบใส่ลาวกับไทยนะ ข้อยถึงเปรียบเทียบใส่เขมรบ่ เวียดนามบ่ แล้วก็พม่าบ่ จั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ ที่เราเปรียบเทียบใส่ นั่นล่ะคือเหตุผลนะครับพี่น้อง เอ้า กะฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ล่ะครับผมเนาะ มันดึกดื่นแล้วพี่น้อง บ่าวหนึ่งก็อยากนอนเนาะ เว้าแล้วก็ได้ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะครับผมเนาะ ก็บ่อยากเว้าหลายอย่าห่างดอกพี่น้อง เว้าหลายมันก็คือพี่น้องเตือนบ่าวหนึ่งหั้นล่ะ เว้าหลายเฮาก็มีผลกระทบต่อเฮา อันนี้ก็มานำเสนอนะครับผม เรื่องราวดีๆ นั่นล่ะพี่น้อง นำเสนอจากหนุ่มลาวคนนี้นะครับผมเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อฝากแม่ กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เรื่องราวเป็นจั่งใดนะพี่น้องก็อาจจะรับรู้นำกันนะครับผม ถึงแม้ว่าสาวครูคนนั้น ลาวอาจจะตัดสินใจ อาจจะถูกหรือผิด ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเอาเองว่า ถ้าลาวเป็นครูอยู่ในประเทศลาว ในปัจจุบันนี้นะพี่น้อง ลาวสิเอาชีวิตรอดไปแบบใด และลาวมาโพสต์บอกว่าลาวมาเฮ็ดเป็นแม่บ้าน เป็นลูกจ้างอยู่ประเทศไทย ลาวคิดว่าลาวตัดสินใจดีแล้ว และมีอนาคตที่ดี ลาวได้บอกแบบนี้ แต่ลาวถูกทัวร์ลงว่าลาวนี่ลืมชาติ ลืมอาชีพตนเอง สำหรับตัวข้อยเอง ข้อยคิดว่า อย่าหมกมุ่นในกับอาชีพ อย่าหมกมุ่นในกับแบบว่าเฮามียศนะครับ ให้หมกมุ่นในการที่เฮ็ดจั่งใดเฮาจึงสิมีอยู่มีกิน ให้คิดเอาเท่านั้นพี่น้อง ทุกวันนี้ทุกคนหมกมุ่น มุ่งมั่น เป้าหมายแต่ละคนคือเงิน ที่จะมาดำรงชีวิต ใช้ชีวิต ชีวิตนี้ใช้เงิน ถ้าบ่มีเงินอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฉะนั้นก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ทุกอย่างต้องใช้เงินนะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม